วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การอำนวยการของนายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางสงวนมะเสนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานพิธีเปิด โครงการโคกหนองนาอารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางกาญจนารัตนเมกุล พัฒนาการจังหวัดสุโขทัย กล่าวรายงาน และนายเอกสิทธิ์ วิไลศิลป์ นายอำเภอศรีสัชนาลัย กล่าวต้อนรับ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอ ผู้อำนวยการกลุ่มงานสำนักงานพัฒนาชุมชนทุกกลุ่มงาน พัฒนาการอำเภอทุกอำเภอ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัย และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง พิธีเปิดโครงการโคกหนองนาอารยเกษตรเฉลิมพระเกียรติ และพิธีเปิดป้ายโครงการประดับตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง ปลูกต้นรวงผึ้ง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สาม เวทีเสวนาการน้อมนำแนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร มาประยุกต์ใช้ สี่ นิทรรศการแสดงองค์ความรู้ แนวคิดและทฤษฎีของการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และการจัดแสดงผลความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิต จากการน้อมนำแนวคิด และทฤษฎีการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาปรับใช้จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ และเครือข่ายโคกหนองนาจากทั้งเก้าอำเภอ ห้า กิจกรรมสร้างการรับรู้วันดินโลก ภายใต้แนวคิด ดินดี น้ำดี ชีวีมีสุข อย่างยั่งยืน
ดินดี น้ำดี ชีวีมีสุข อย่างยั่งยืน